ลึกเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านดงตะเคียนดำ มีตำนานเล่าขานว่า เคยมีพระธุดงค์รูปหนึ่งล่วงเกินข้อห้ามของธรรมชาติลักเอากระดูกเสือดำมาทำลูกประคำ วิญญาณสัตว์ร้าย จึงตามสิงและกลืนจิตของพระรูปนั้นจนกลายเป็นพระสมิง อมนุษย์ครึ่งพระครึ่งเสือที่ยามค่ำคืนจะออกล้าเลือดคนเพื่อสังเวยวิญญาณ หลายปีผ่านไป ชาวบ้านต่างลืมเลือนตำนาน จนกระทั่งไม่นานนี้ ก็พบศพเด็กวัดถูกพบไร้หัวในป่าท้ายหมู่บ้านที่ติดกับวัด กับเสียงพระสวดตอนตี 3ที่กลายเป็นเสียงคำราม และทุกคืนเดือนดับจะมีเงารูปพระในจีวรเดินสี่ขาอยู่ปลายหมู่บ้าน พรานแสง อดีตทหารพรานแห่งชายแดน ผู้อำลาชีวิตฆ่าคนมาเป็นคนรักษาป่าวันนี้ กลับถูกขอร้องให้ล่าพระผู้ไม่ได้เป็นคนอีกต่อไป เขานั่งห้างไม้สูงอยู่ท้ายหมู่บ้าน โดยลำพังกับปืนลูกซองเก่าที่บรรจุกระสุนเงินผสมเถ้ากระดูกพระพุทธรูปแตกหัก และบนหัวมีผ้ายันพันไว้รอบตัวโรยใบสาบเสือกับกิ่งบกขาม เสียงป่าคืนนี้เงียบผิดปกติ เสียงพรานแสงพึมพำขึ้นเบาๆ กระทั่งมีเสียงกระดิ่งเบาๆดังแว่วมาแถวใกล้ๆใต้นั่งห้าง ติ้งติง ติง พรานแสงรีบจับปืนแล้ว เพ่งสายตาไปยังที่มาของเสียงนั้นทันที เสียงกระดิ่งนั้นมันเหมือนจะดังทะลุหัวของพรานแสงเข้ามา จากนั้นก็ปรากฏร่างพระภิกษุผอมซีดรูปหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไทรในเงามืดกับใบหน้าที่ไม่เห็นชัด แต่ที่แน่ชัดยิ่งไปกว่านั้นเงาของท่านที่เห็นบนพื้นนั้นเป็นเงาเสือดำ จากนั้นพรานแสงก็รีบท่องมนต์ตามครูหมอผีเก่าๆที่เคยเรียนมา โอมนะโมพุทธายะ สัตนาเคปกาเสนโต ทันใดนั้น พระสมิงก็เงยหน้าขึ้นมาที่นั่งห้าง ใบหน้าแยกเขี้ยวออกจากจีวรดวงตาสีไฟ แขนยาวเป็นขาหน้าเล็บยาวกว่าคน พระอังสะกลายเป็นหนังเสือขาดวิ่น แล้วมันก็กระโจนพุ่งขึ้นห้างในพริบตา พรานแสงที่รออยู่แล้วนั้น ก็ยิงสวนเข้าไปทันที และกระสุนนั้นก็โดนเข้าที่กลางอกอย่างจัง แต่พระสมิงนั้นไม่ล้ม มันคำรามขึ้นอย่างเจ็บแค้น ก่อนที่มันจะกระโจนเข้าซัดเขาตกจากห้าง ขณะที่พรานแสงตกลงจากนั่งห้างจนถึงพื้นเขาก็พลันควักเขี้ยวเสือสมิงที่ผูกติดกับพระเครื่องออกมาบีบแน่นในฝ่ามือ จากนั้นเงาที่อยู่รอบตัวก็หยุดนิ่ง พร้อมเสียงวิญญาณป่ากระซิบบอกคำโบราณ และเสียงสวดมนต์เก่าแก่ที่ดังก้องทั่วดงตะเคียน ก่อนที่พรานแสงจะลืมตาขึ้น ก็เห็นร่างพระสมิงนั้นยืนสงบ นิ่งอยู่ข้างหน้ากับน้ำตาที่ไหลออกจากตาที่แดงฉาน จากนั้นร่างของมันก็ละลายเป็นผุยผงเหลือไว้เพียงจีวรเก่าๆ และกระดูกหนึ่งท่อน รุ่งเช้าเมื่อได้ยินข่าวชาวบ้านก็พากันมากราบขอบคุณ แต่พรานแสงไม่ได้พูดอะไร เขาเดินถือจีวรเก่าไปเผาที่โคนต้นโพกลางหมู่บ้าน ก่อนที่ฝุ่นเถ้าลอยขึ้นฟ้า เสมือนพระสมิงนั้นได้ถูกปลดปล่อย เพราะในคืนนั้นเขาได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากวัดร้างอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน พวกพระสมิงนั้นยังไม่ตาย มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว พรานแสงพึมพำขึ้นเบาๆก่อนที่มือจะลูบไปที่ปืนคู่ใจแล้วพูดขึ้นต่อว่า ต่อให้มันจะมีเป็นร้อยร่างพันร่างข้านี่ และจะตามส่งวิญญาณมันลงนรกเอง หลังจากเหตุการณ์ที่ท้ายหมู่บ้านในวันนั้น พรานแสงก็ฝันเห็นชายชรานั่งสมาธิ ที่ใต้ต้นโพกับมีเลือดไหลออกจากดวงตา และมือที่กำลูกประคำ และมีเสียงดังแว่วๆมา และที่พรานแสงฝันเห็นคือหลวงปู่ผาแดงที่คอยเฝ้าช่องเขาผาแดงตามที่คนเฒ่าคนแก่นั้นบอกมา พรานแสงสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก กับเหงื่อที่แตะภาค และในมือเขายังมีก้อนหินเล็กๆ ที่สลักตัวอักษรผาแดง เพราะคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนั้นเล่ากันว่า ช่องเขาผาแดง แต่ก่อนมีชื่อว่าหมู่บ้านผาแดงที่อยู่ในหุบเขาลึก และไม่มีพระจำพรรษามานานกว่า10 ปี ชาวบ้านเล่ากันว่าวัดแห่งนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้ แต่ตอนกลางวันถึงแม้จะเป็นวัดก็ตาม เพราะในทุกค่ำคืนนั้นมักจะได้ยินเสียงพระสวดมนต์ออกมาจากวัดทั้งที่ไม่มีใครอยู่ และในทุกคืนวันพระ ก็มีเสียงเหมือนไม้เท้ากระทบพื้นดังก้องออกมาจากกุฏิเก่า กับคนที่ไม่เชื่อและอยากลองที่เข้าไปนั้น ก็มักจะหายไปเป็นปริศนาเกือบทั้งหมด จากนั้นพรานแสงก็เตรียมข้าวของออกเดินทางไปยังช่องเขาผาแดงนั้นทันที โดยที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือปืนคู่ใจกับกระสุนอาคมกับลูกประคำแก่นไม้ดำ และน้ำมนต์ที่เคยปลุกเสกจากหลายอาจารย์ ครั้งเมื่อเดินผ่านเข้าช่องเขาผาแดงอากาศก็เย็นลงจนผิดธรรมชาติ เล่าเสียงจิ้งหรีดเรไรก็เงียบสงบลงเหมือนกำลังตกใจกับอะไรบางอย่าง และเมื่อพรานแสงเดินผ่านช่องเขาผาแดงได้ไม่ไกลนักสักพักก็มองเห็นวัดร้างอยู่กลางหุบหินที่ลักษณะเป็นสีแดงปนดำ มองไปเหมือนเงาของพระพุทธรูปหักๆทาบพื้นอย่างผิดมุม แต่ประตูโบสถ์นั้นกลับค่อยๆเปิดเอง และในกุฏิเก่าหลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกัน ก็ปรากฏร่างพระชรารูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ จู่ๆจังหวะที่กำลังจ้องมองไปยังพระรูปนั้นอยู่ดีๆพลัน ก็มีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากข้างหลังทั้งที่ไม่มีใครอยู่ พรานแสงรีบหันขวับไปยังที่มาของเสียงนั้นทันที แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเงา เงาของพระรูปนั้นกำลังยืนขึ้น ในขณะที่ร่างจริงนั้นยังคงนั่งนิ่งอยู่ จากนั้นก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆขึ้นว่า อย่า อย่าท่องมนต์กลับหัว มันจะตื่น เสียงกระซิบจากสายลมนั้นทำให้พรานแสงหยุดลมหายใจไปครู่หนึ่ง แต่ก็ไม่ทัน พระสมิงหลวงปู่ผาแดงตื่นขึ้น พร้อมกับดวงตาที่แดงฉาน และใบหน้าที่แห้งผากแต่กลับเคลื่อนไหวเร็วเกินมนุษย์ สมิงในร่างพระนั้นพุ่งเข้าใส่พรานแสงอย่างรวดเร็ว แต่พรานแสงที่เตรียมตัวรออยู่แล้ว ก็ดึงแผ่นยันแสงจันทร์ที่ครูหมอเคยมอบไว้ให้ส่องแสงใส่เงาดำนั้น จากนั้นหลวงปู่ผาแดงก็หัวเราะ เสียงกึกก้องเหมือนเสียงสวดกลับหัว พรานแสงก็ไม่รอช้ารีบกระชับปืนแล้ว ยิงกระสุนที่ลงอาคม ตรงไปที่ร่างสมิงนั้นทันที จนเสียงปืนนั้นสะท้อนกระแทกไปทั้งภูผา แล้วเงาร่างสมิงพระนั้นก็เริ่มแตกเป็นเสียง ฮ่าฮ่าพรานแสงที่เห็นก็ไม่รอช้ารีบเอาลูกประคำปาเข้าใส่เงานั้นอีกที จนร่างของมันแหวกออก และสลายหายไปพริบตา แต่ก่อนที่ร่างมันจะสลายหายไปนั้นมันยังเอ่ยคำว่า ศิษย์เอ็งยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนสอนข้าแต่เดี๋ยวสักวันเจ้าจะได้รู้เอง จากนั้นพรานแสงก็ทรุดตัวนั่งลงด้วยความเหนื่อย พร้อมกับภาพที่ปรากฏในหัวของพรานแสงที่มีเด็กน้อยนั่งพับเพียบหน้าพระรูปหนึ่งที่หน้าตาเหมือนพระสมิง จากนั้นเหล่าเสียงจิ้งหรีดเรไรพลันก็กลับมาร้องกันระงมอีกครั้งเมฆหมอกที่เคยมืดครึ้มก็สว่างขึ้นทันทีราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อนั่งพักผ่อนจนหายเหนื่อยก่อนที่จะเดินทางกลับนั้น พรานแสงก็ได้เดินไปดู บริเวณที่ร่างพระนั้นหายไปพลัน ก็พบเศษจีวรที่ถูกฝังไว้ใต้แท่นพระพุทธรูปที่ภายในนั้นมีกระดูกเสือดำผสมอยู่กับตราสัญลักษณ์ประหลาดประหลาดสัญลักษณ์รูปยันนั้นมันคุ้นๆตาพรานแสง เพราะเหมือนเคยเห็นที่สำนักไหนสำนักหนึ่งที่เป็นสำนักบวชสายดำ สำนักพระที่ฝึกบังคับวิญญาณสัตว์เพื่อเป็นอำนาจให้ตน หลังจากเหตุการณ์ที่วัดเขาผาแดงพรานแสงที่ได้รับหน้าที่มาเป็นนักล่าสมิง ก็เริ่มตามรอยยันประหลาดนั้นไปอีกครั้ง มันพาเขาเดินทางลัดเลาะไปสู่หมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ริมโขงที่มีชื่อว่าห้วยผาน้ำลึก ที่ชาวบ้านพูดกันว่า เป็นถ้ำพระกลางแม่น้ำที่ไม่มีใครกล้า เข้าไปตั้งแต่มีพระธุดงค์รูปหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับในถ้ำนั้น กับเสียงเคาะบาตรที่ดังออกมาจากในถ้ำนั้นแทบทุกคืน แต่ก็ไม่มีใครกล้าตอบรับเสียงนั้นแต่อย่างใด เพราะใครที่พูดตอบกลับเสียงนั้น ก็มักจะหายไปแบบไร้ร่องรอยตลอดกาล โดยบริเวณที่ว่านั้นเป็นถ้ำพระใต้ผาโขง ซึ่งช่วงน้ำลดเท่านั้นจึงจะปรากฏทางเข้าให้เห็น ครั้งเมื่อพรานแสงล่องเรือเข้าถ้ำแห่งนั้น ในช่วงกระแสน้ำลดไปได้ไม่ไกลนัก ก็มีแสงสว่างจางๆสะท้อนจากหินผาที่ฉ่ำชื้น เผยให้เห็นว่าภายในถ้ำนั้นมีพระพุทธรูปเก่าแก่ และบาตรทองคำวางอยู่เดี่ยวๆกลางศาลาหิน เมื่อมองดูก็ไม่มีพระ ไม่มีเสียงอะไรให้ได้ยิน และไม่มีแม้กระทั่งเสียงของเขาเอง เพราะทันทีที่ก้าวเข้าถ้ำเสียงของพรานแสงนั้นก็หายไป แต่พรานแสงก็ไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรมากนัก เพราะคิดว่าคงเป็นฤทธิ์หรืออาถรรพ์ของอะไรบางอย่างที่มาทำให้มันเป็นแบบนี้ ทันใดนั้นก็มีพระรูปหนึ่งปรากฏขึ้นจากเงาผนังร่างพระนั้นไม่พูดไม่ไหวไม่มีแม้แต่ท่าทีจะหายใจ และร่างพระที่เห็นนั้นยังสวมจีวรเก่าที่ขาดรุ่ยกับเลือดเกลือกรังที่ติดอยู่บนบาททอง พร้อมกับดวงตาที่มืดดำสนิทที่มองมายังพรานแสง จากนั้นพรานแสงก็พยายามพูดคำปลุกยัน แต่ไม่มีเสียงออกจากปากแต่อย่างใด แต่พรานแสงตระหนักดีว่า พระสมิงตนนี้กินเสียงมนุษย์เพื่อเก็บไว้สวดกลับหัว พรานแสงจึงรีบใช้ไม้ขีดจุดเทียนขาวที่แม่หมอโหงพรายเคยมอบไว้ให้ ทันใดนั้นแสงเทียนก็ส่องสว่างไปทั่วถ้ำและเงาในถ้ำจึงเผยให้เห็นภาพสังเวยมนุษย์ที่เคยถูกพระสมิงสวดให้เงากลืนกิน จากนั้นพรานแสงทำการคืนเสียงให้คนตายด้วยการหยอดหยดเลือดลงบาตรให้ตรงกับจังหวะหัวใจตน ก่อนที่เสียงจะค่อยๆกลับมาทีละเสียง แล้วบาตรที่เป็นเหมือนดวงตาสมิงนั้น ก็เริ่มสั่นแล้ว ก็ร้อนเหมือนไฟเผาจนระเบิดไปในที่สุด พระสมิงนั้นร้องคำรามขึ้นด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดเสียงมีเพียงปากที่ขยับแต่ไร้ซึ่งเสียงร้องใดๆ ก่อนที่ร่างพระสมิงนั้นจะมอดไม่แล้วแหลกกระจายเป็นผุยผง จากนั้นบรรยากาศในถ้ำกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง และเริ่มรู้สึกเป็นธรรมชาติกว่าตอนที่เข้ามาราวกับว่าอยู่คนละที่ ขณะเดียวกันที่นั่งพักอยู่นั้น ก็ได้มองไปยังแถวบาทที่แตกพรานแสงก็พบเหมือนกับจดหมายบันทึกคำสวดผันวิญญาณสัตว์ที่วางอยู่ตรงบาทที่แตกนั้น เมื่อพรานแสงหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาอ่านดูก็เริ่มแน่ใจแล้วว่า สำนักพระที่เขาเคยอยู่นั้นเกี่ยวข้องกับคาถากลืนสัตว์ป่า และอาจเกี่ยวกับการทดลองกลืนสมิงเข้าสู่พระภิกษุ และเพื่อสยบพระสมิงตัวต่อไป พรานแสงต้องเดินธุดงค์ผ่านเส้นทางเดียวกับที่เขาเคยบวช เส้นทางที่พระสมิงตนต่อไปนั้นอาจคืออาจารย์ของเขาเอง และเพื่อปิดผนึกพระสมิง พรานแสงจำเป็นต้องเดินผ่านอดีตตนเอง เพื่อที่จะได้รับรู้กับสิ่งที่สงสัยมานาน และหลังจากพรานแสงเผชิญหน้ากับพระสมิงแห่งลุ่มน้ำโขงเขายังได้พบจารึกที่ระบุพิกัดสำนักเงาธุดงค์บนยอดเขาเขตชายแดนไทยลาว ที่นั่นคือที่ที่เขาเคยบวชครั้งแรก จากนั้นพรานแสงก็เดินทางไปต่อบนยอดเขานั้นทันที เพื่อที่จะได้รู้ความจริงและจบทุกสิ่งทุกอย่างลง พรานแสงรีบเดินขึ้นสู่เขาที่ว่านั้นอย่างเร่งรีบพร้อมกับของที่พกติดตัวไปด้วย โดยมีเพียงปืนน้ำมนต์และลูกประคำ ระหว่างทางที่เดินขึ้นไปนั้น เขาก็ได้พบเงาตนเองที่อยู่ในวัยเด็กเดินสวนทางลงมา และกล่าวว่า ขึ้นไปเจ้าจะไม่ได้กลับลงมาแบบเดิม เพราะเจ้าคือภาชนะสุดท้ายทำเอาพรานแสงชะงักไปอยู่คู่หนึ่งก่อนที่จะก้มหน้าเดินทางต่อสู่บนยอดเขานั้นทั้งก็เพราะเขารู้ดีว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ครั้งเมื่อถึงบนยอดเขาที่ว่านั้น ก็เจอกับกุฏิไม้ที่มีป้ายเก่าๆติดเขียนว่าสำนักบวชกลืนสมิงกับบรรยากาศที่น่าวังเวง พร้อมกับมีลมพัดกินสาบสางมาทางตน โดยบริเวณแถวนั้นเงียบสงบเหมือนไม่มีคนอยู่ เมื่อเข้าไปใกล้ๆ ประตูกุฏิหลังนั้นก็พลันเปิดออกเองเผยให้เห็นพระรูปหนึ่งนั่งอยู่ในกุฏินั้นว่า มีพระจำพรรษาอยู่ และร่างพระที่เห็นนั้นเป็นอาจารย์เก่าของพรานแสงเองที่ตอนนี้ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล และจีวรที่สีดำสนิท โดยบริเวณใต้กุฏินั้นยังเหมือนมีบาตรศักดิ์สิทธิ์7ใบ ที่มีผ้ายันผูกติดอยู่ และเหมือนกับว่าเป็นที่บรรจุวิญญาณสมิงที่ถูกขังไว้มาเกิน100 ปี จากนั้นร่างพระที่นั่งอยู่นั้นก็พูดขึ้นว่า แสงเอ๋ย เอ็งคือผู้แบกรับสมิงทั้ง7ตน พลังนั้นจะตกกับเจ้า ไม่งั้นโลกมนุษย์จะทานไม่ไหว พูดเสร็จ จากนั้นพระอาจารย์ก็เผยร่างให้เห็นพร้อมกับดวงตาที่เหมือนสัตว์ และสยะเขี้ยวที่ยาวโค้งออกมา ร่างพระอาจารย์นั้นกลายเป็นพระสมิงองค์สุดท้าย เพราะเขาได้กลืนวิญญาณในบาตรทั้ง6ใบนั้นไปแล้ว เพราะเพื่อที่จะได้ควบคุมดวงวิญญาณทุกดวงให้อยู่ภายใต้ตน พรานแสงจึงต้องรีบตัดสินใจ ระหว่างปลิดชีพอาจารย์ หรือจะสืบต่อคำสาปด้วยตนเอง จากนั้นพรานแสงก็ใช้ขันน้ำมนต์ที่พกมาด้วยแล้ว ท่องบทสวดคาถากอลับหัวด้วยความชำนาญพร้อมกับไฟที่เป็นวงขึ้นรอบตัวพระอาจารย์ จนทำให้สมิงพระอาจารย์นั้นร้องโอดโอยขึ้นอย่างทรมานเหมือนกับถูกไฟนรกเผา แต่ด้วยความเป็นลูกศิษย์และอาจารย์กับชะตากรรมที่ได้กำหนดไว้แล้วสุดท้ายพรานแสงก็ตัดสินใจปิดตาแล้ว เดินเข้ากองเพลิงสวดมนต์เพื่อรับคำสาปแทนคนอื่น อย่างไม่ได้ลังเล จากนั้นเสียงในบาตรก็เงียบไป พร้อมกับพระสมิงที่เป็นอาจารย์ของพรานแสงนั้น ก็พลันสลายหายไปในเวลาเดียวกันราวกับว่ามีคนมาสืบทอดต่อจากแกแล้ว เหลือทิ้งไว้ให้เห็นเพียงเศษจีวรเก่าๆที่วางอยู่ข้างๆขันน้ำมนต์ และร่างพรานแสงที่ต้องเป็นผู้สืบทอดแทนอาจารย์ของตนอยู่บนกุฏินั้นต่อไป หลังจากวันนั้นพรานแสงก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เพราะเขาคือผู้เฝ้าขังพระสมิงแทนอาจารย์ของตน และจากนั้นก็ไม่มีใครพบเจอกับพรานแสงนั้นอีกเลย จะมีก็แต่พรานที่เข้าป่าลึกจนไปถึงยอดเขาไทยเหล่านั้นที่เล่าว่าเจอชายที่หน้าตาเหมือนพรานแสง และเห็นเสืออยู่แถวกุฏิไม้เก่านั้นอยู่เป็นประจำ และตำนานพรานแสงผู้เฝ้าขังสมิง ก็เป็นตำนานเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้